Have fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
Good morning, everyone. You are now listening to N U Radio F M one oh seven point two five megahertz. Welcome to Have Fun with Thai. สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการจากสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทยนะคะ This week you are still with me on อุษาสุวรรณประเทศ from Center of Thai for Foreigner Faculty of Humanities Naresuan University. สัปดาห์นี้นะคะท่านผู้ฟังยังคงอยู่กับดิฉันออนอุษาสุวรรณประเทศ จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างประเทศ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ Have Fun with Thai is a radio program designed for all foreign listeners who are interested in learning Thai. Let us be a part of the development of your Thai. รายการ Have Fun with Thai หรือสนุกสนานกับภาษาไทย เป็นรายการวิทยุที่สร้างขึ้นสำหรับท่านผู้ฟังชาวต่างประเทศที่สนใจเรียนภาษาไทย ขอให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาทักษะภาษาไทยของท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ Our today's topic is still about the tone in Thai. และหัวข้อเรื่องในวันนี้ก็ยังจะคงเกี่ยวกับเรื่องของวรรณยุกต์ในภาษาไทยค่ะ At the last two episodes, I show you that Thai has five tones. เมื่อสองตอนที่แล้วนะคะดิฉันได้กล่าวถึงว่าวรรณยุกต์ในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมดห้าเสียงด้วยกันนะคะ When two words which have same consonant and vowel sounds but have different tone, they have different meaning. คำในภาษาไทยนะคะ แม้ว่าจะมีเสียงพยัญชนะและสระที่เหมือนกัน แต่ถ้ามีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันแล้วแล้วก็จะกลายเป็นคนละคำและมีความหมายต่างกันด้วยนะคะ Therefore, to communicate in Thai, it's very important to know about Thai tone. ดังนั้นการสื่อสารด้วยภาษาไทยนะคะ จึงจำเป็นอย่างมากเลยที่จะต้องรู้และเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของวรรณยุกต์ให้แม่นยำค่ะ And today I will show you more example of similar words which have different tone and different meaning. Let's notice and then practice more. วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะยกตัวอย่างให้เห็นเพิ่มเติม ถึงคำที่อาจจะฟังดูคล้ายกัน แต่ความจริงแล้วเนี่ย มีเสียงวรรณยุกต์เป็นคนละเสียงกันนะคะ แล้วความหมายเนี่ยก็จะแตกต่างกันตามไปด้วยค่ะ มาลองสังเกตกันให้ดีๆนะคะ แล้วมาฝึกออกเสียงกันค่ะ First example ตัวอย่างแรกนะคะ ใน ไหน Repeat after me ลองออกเสียงตามนะคะ ใน ไหน Again please ลองออกเสียงตามอีกครั้งนะคะ ใน ไหน ใน pronounce mid tone ใน ใน and it mean in. It is a preposition. For example, ในบ้าน in a house. ในรถ in a car. ในห้อง in a room. ไหน ไหน pronounce rising tone ไหน It is a question word. For example, คนไหน who. อันไหน which one. ที่ไหน where. So it's different between ใน and ไหน ใน is mid-tone. ไหน is rising tone. And the meaning is different. So let's see the next example about words that have same uh, consonant sound, same vowel sound, but different tone and also different meaning. ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เกี่ยวกับคำที่มีเสียงพยัญชนะเดียวกัน สระเสียงเดียวกัน แต่ว่าวรรณยุกต์ต่างกัน ความหมายก็จะต่างกันไปด้วยนะคะ ไกล ใกล้ ไกล ใกล้ ไกล is mid-tone, it means far. But ใกล้ is falling tone and it means near. ไกล far. ใกล้ near. For example, วัดอยู่ใกล้แม่น้ำ The temple is near the river. โรงเรียนอยู่ไกลบ้าน The school is far away from home. Repeat after me. ออกเสียงตามนะคะ ใกล้ ไกล ไกล ใกล้ Next example ตัวอย่างต่อมานะคะ ปู ปู่ ปู ปู่ ปู means a crab. Pronounce mid-tone. ปู While ปู่ means grandfather. Pronounce low tone. ปู่ Repeat after me. พูดตามนะคะ ปู ปู่ ปู ปู่ For example ตัวอย่างประโยคนะคะ ปู่ของฉันชอบกินปู My grandfather liked to eat crab. Again, please. พูดตามอีกครั้งนะคะ ปู่ของฉันชอบกินปู Don't forget that different tone, different meaning. So to communicate in Thai, it's very important to know about Thai tone. อย่าลืมนะคะ การใช้ภาษาไทยเนี่ยจำเป็นอย่างมากเลยที่จะต้องรู้และเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของวรรณยุกต์ให้แม่นยำค่ะ Sometimes Thai people repeat the same word but change the tone of the first syllable to high tone to emphasize the meaning.
บางครั้งนะคะ คนไทยเนี่ยก็มีการออกเสียงที่ซ้ำคำเดิมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเสียงพยางค์แรกค่ะ ให้เป็นเสียงวรรณยุกต์ตรี ก็คือเป็นเสียงที่สูงขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเน้นย้ำความหมายให้ชัดเจนขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ For example สวย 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 means beautiful, but when you want to emphasize, you say สวยสวย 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 means very beautiful or สวยมากนะคะ Or the next example แดง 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 means red color. แดงแดง แดงแดง You emphasize แดง in front of แดง แดงแดง means very red or too red. สีแดงมากๆนะคะ Next ยาว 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 means long. ยาวยาว means very long. ยาว ยาวยาว Next สนุก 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 means fun or have fun. สนุกสนุก means very fun or enjoyable. Well, this is all about Thai tone I would like to show you today. I hope you are enjoy our lecture from Have Fun with Thai. You can check out the previous episode of Have Fun with Thai at YouTube. Search for N U Radio and then click playlist. And all the talk of Have Fun with Thai are there. ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับวรรณยุกต์ไทยที่ดิฉันนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และสนุกสนานกับทุกตอนของรายการ Have Fun with Thai หรือสนุกสนานกับภาษาไทยของเรานะคะ ท่านผู้ฟังที่สนใจสามารถ Search YouTube เพื่อย้อนฟังตอนต่างๆของรายการสนุกสนานกับภาษาไทยได้ โดยค้นหาจากคำว่า N U Radio แล้วกด Playlist ก็จะพบกับรายการสนุกสนานกับภาษาไทยของเราได้ครบทุกตอนเลยล่ะค่ะ So for today, time's up. Thank you for listening. Have fun with Thai will come back again on next Saturday at nine thirty a m ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ พบกับรายการสนุกสนานกับภาษาไทยได้ใหม่ ในวันเสาร์หน้า เวลาเดิม เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ Have a great weekend. Goodbye.